Memory ถูก vs แพง หลายคนเนี่ยซื้อมาใช้งานแล้วเจอปัญหาโทรศัพท์ hang โทรศัพท์ค้างกล้อง GoPro ที่เอาไปใส่เนี่ยบันทึกแล้วหยุด record หรือแม้กระทั่งกล้องหน้ารถยนต์ใช้งานไปพอเจออุบัติเหตุปุ๊บไม่สามารถหยิบเมมเนี่ยมาดูภาพย้อนหลังได้ มันเกิดจากอะไร วันนี้ผมเอามาชนกันให้ดูครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนชาว ExtremeIT กันนะครับ ผมเชื่อได้ว่าไอตัว Micro SD card หรือว่าพวก Memory อะไรต่างๆ ที่เราซื้อมาใช้งานกันเนี่ย หลายคนไม่รู้นะครับ บางคนก็ดูแค่ความจุเนาะว่า เฮ้ย ยี่ห้อนี้ 128 กิก ยี่ห้อนี้ 32 กิก เฮ้ย 32 กิกเท่ากัน ยี่ห้อหนึ่งขายอยู่100เดียว อีกยี่ห้อหนึ่งขาย 300 เราซื้อ 100 บาทสิ ถูกกว่าเห็นความจุก็ได้เท่ากัน แต่เอาจริง ๆ แล้วเนี่ย มันมีมาตรฐานหลากหลายเยอะมากนะครับ ในโลกใบนี้ต้องบอกเลยว่าตัว Micro SD card เป็นตัวที่มีมาตรฐานค่อนข้างเยอะมากนะครับ มาตรฐานในที่นี้คือความเร็วครับ แน่นอน SSD ที่เราใช้งานในบ้านหรือว่า Hard Disk ที่เราใช้งานภายในบ้านเนี่ยมันก็มีในส่วนของตัวความเร็วที่แตกต่างกันนะครับ ตัว Micro SD card เองก็ตามทีมันก็มีความเร็วที่แตกต่างกันนะครับ บางคนเนี่ยซื้อไป 32 กิกเอาไปใช้งานกับพวกกล้อง IP Camera เอาไปใช้งานกับในโทรศัพท์มือถือ พอใส่เสร็จปุ๊บแล้วก็ชอบโทษโทรศัพท์มือถือว่าโทรศัพท์มือถือยี่ห้อนี้ห่วยมากเลย เครื่องชอบค้างเครื่องชอบ hang เอาไปใส่กับกล้องวงจรปิดโอ้โหโทษกล้องวงจรปิดเยอะมาก แต่หารู้ไหมครับ จริง ๆ แล้วเนี่ยมันเกิดจากปัญหาตัว Micro SD card สเปคมันไม่ได้กับที่เราเอามาใช้งานนั่นเองนะครับ วันนี้ผมก็เลยหยิบยกนะครับแบรนด์ดังแบรนด์หนึ่งมานี่คือเจ้าตัว Micro SD card ของทาง Samsung นะครับซึ่งเป็นรุ่นที่เรียกว่าค่อนข้างท็อปของเขาเลยดีกว่านะครับ มันจะเป็นตัว Samsung Pro Plus นะครับมีความจุ1 เทราไบต์เอาจริงๆเขาก็มีความจุหลากหลายแหละ 128 256 512 1 เทนะแต่ณวันนี้เนี่ยผมพูดตรงๆครับว่า Memory ถ้าเราจะซื้อขั้นต่ำนะก็ 128 กิกเถอะมันไม่ค่อยพอใช้งานกันแล้วนะครับ กับตัวนี้ครับ Micro SD card ราคาถูกนะครับ ความจุอันนี้ผมไปหามาก็คือมีเหลืออยู่ในบ้านนะครับ 32 กิกเป็น Micro SD card แบบแบรนด์ทั่วๆไป no name นะครับ เอาจริงๆแล้วผมไม่ได้อยากจะโจมตี Micro SD card ถูกกับ Micro SD card ราคาแพง แต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือ อย่างน้อยๆ คุณควรที่จะต้องซื้อของแท้มาใช้งานนะครับ เพราะว่าของพวกนี้ของปลอมมันมีเยอะมาก แต่ถ้าสมมุติเป็นของแท้แล้วเราควรดูอะไรต่อนะครับเรามาดูในส่วนตัวหน้า Memory กันนะครับ หน้า Memory ตรงนี้เนี่ยมันจะมีตัวอักษรเขียนเยอะแยะมากมายนะครับ ถ้าสมมุติเป็นตัวราคาถูกเนี่ยก็จะมีเขียน Micro SD HC U1 I 32 กิกอีกอันนึงนี่ก็เขียนมาเป็นแบบอะไรเนี่ยถ้าเป็นของ Samsung นะก็จะเป็น U3 A2 V30 มันจะมีเขียนมาตรฐานค่อนข้างเยอะมากนะครับ มาตรฐานของตัว Micro SD card นะครับก็จะแบ่งได้ทั้งหมด 4 ประเภทด้วยกันนะครับก็อย่างที่ 1 เลยดั้งเดิมที่สุดจะเป็นในส่วนของตัว Speed Class นะฮะ Speed Class ดูยังไงนะครับ ตัว C ที่เห็นอยู่บน Micro SD card นะครับตัว Micro SD card เนี่ยมันก็จะมีเขียนอยู่นะครับ C2 C4 C6 C10 ซึ่งในยุคสมัยนี้เนี่ยอย่างต่ำก็จะเป็น C10 กันอยู่แล้วนะครับถามว่า C Class แต่ละอันเนี่ยแตกต่างกันอย่างไร C4 ความเร็วในการเขียน 4 เมกครับ 6 ก็ 6 เมกครับ แล้วก็ C10 ความเร็วในการเขียนขั้นต่ำก็คือ 10 เมกนะครับ ซึ่งความเร็วในการเขียนขั้นต่ำ 10 เมกก็จริง แต่ในความเป็นจริงการใช้งานจริงๆนะครับ จากที่ผมเจอมาอย่างเช่น Micro SD card ตอนนี้ที่ผมกำลังทำการทดสอบอยู่นะครับ มันก็ไม่สามารถเขียนได้ความเร็วถึง 10 เมกจริงนะครับ อย่างตอนนี้เนี่ยมันก็จะเป็น Micro SD card ตัว No Name ตัวนี้นี่แหละที่เขาเขียนมาว่าเป็น C10 นะครับ เป็น U1 ความเร็วในการเขียนจริงได้แค่ 5 เมกเท่านั้นนะครับ พอความเร็วในการเขียนมันต่ำอย่างนี้เนี่ย มันก็จะเจอปัญหาในการใช้งาน ถ้าสมมุติคุณเอาไปใช้งานกับกล้องที่เป็นวิดีโอเนี่ย ก็จะเจอกับว่ามันเขียนแล้ว error มันเขียนแล้วค้าง มันเขียนแล้ว hang นะครับเขาก็เลยออกมาตรฐานตัวนี้ออกมาใหม่นะครับ เป็น U class ครับ U class คืออะไร ถ้าสมมติเอาจริง ๆ ก็คือ UHS นะครับ มันจะถูกใช้มากกว่า Speed Class แล้วในยุคนี้นะครับ อย่างตัว Memory ตัวราคาถูกของผมเนี่ย U1 นะครับ U1 หมายความว่าความเร็วในการเขียนขั้นต่ำเนี่ยก็คือ 10 เมกนะครับ ซึ่งตัวที่ผมกำลัง test อยู่ตอนนี้ครับ U1 เช่นเดียวกัน การเขียนเนี่ยก็ไม่ถึง 10 เมกอยู่ดี นี่คือ Memory ราคาถูก Memory ที่ไม่ได้มาตรฐานนะครับ สเปคเขียน over ใช้งานจริงใช้ไม่ถึงนะครับ ซึ่งมันจะแตกต่างกับตัว Micro SD card ราคาแพงนะครับ อย่างตัวนี้เนี่ยของทาง Samsung เองนะ ถ้าเราลองมองดูดีๆเนี่ยเขาก็จะเขียนไว้ว่า U3 นะครับ U3 หมายความว่าอะไร หมายความว่าความเร็วในการเขียนเนี่ยขั้นต่ำจะอยู่ที่ 30 เมกนะครับ 30 เมกถึงจะผ่านมาตรฐานตัว U3 ซึ่ง Micro SD card ตัวนี้จะเป็นแบบ U3 นะครับ พอมาถึงในยุคของ U3 เนี่ยมันก็จะมีแบ่งแยกย่อยอีกนะครับ U1 กับ U3 เนี่ยมันจะมีinterface อยู่ 2 แบบด้วยกันครับ นั่นก็คือ UHS1 กับ UHS2 ถ้าเรามองในส่วนของตัว Micro SD card เนี่ยอาจจะมองแยกไม่ค่อยออกนะครับ แต่ถ้าสมมุติเราไปลองมองกับตัว SD card แบบที่เป็นไซส์ปกติก็คือไอตัวอะแดปเตอร์ตัวใหญ่ตัวนี้เนี่ยมันจะมีอยู่ 2 รุ่นครับ รุ่นแรกเนี่ยจะเป็นแบบขาแถวเดียว กับรุ่นที่ 2 มันจะเป็นขา 2 แถวนะครับ ขา 2 แถวก็คือ UHS2 นะครับ ถ้า UHS2 เนี่ยมันจะสามารถถ่ายโอนทางทฤษฎีเนี่ยได้สูงสุดที่ 312 เมกนะครับ แต่ถ้าสมมุติเป็น UHS1 นะครับ จะถ่ายโอนมาตรฐานเนี่ยได้สูงสุดอยู่ที่ 104 เมกด้วยกันนะครับ อันนี้ก็จะมีความแตกต่างกันแล้ว แต่ตรงนี้เนี่ยก็ต้องบอกกันตรงๆนะครับว่า Memory ที่เขียนว่า U3 แล้วเอาจริง ๆ ก็ยังไม่สามารถเอามาใช้งานกับอุปกรณ์อย่างเช่น ประเภทโดรน หรือประเภทที่เป็นแบบกล้อง GoPro ได้ เขาก็เลยออกมาตรฐานตัวที่ 3 ออกมาครับ ซึ่งมาตรฐานตัวที่ 3 ตัวนี้นะครับเขาเป็นมาตรฐาน V ครับ นี่จะเปลี่ยนแล้วนะครับ จาก C มาเป็น U จาก U มาเป็น V V ค่อนข้างจะตรงตัวนิดนึงครับ V คือ Video Speed Card ครับ ถ้าคุณเห็นสัญลักษณ์ว่ามีตัว V หมายความว่า Memory ตัวนี้เนี่ยค่อนข้างที่ออกแบบมาเพื่อรองรับในการเขียนครับ เพราะว่าเวลาที่เราถ่ายวิดีโอถ่ายอะไรต่างๆเนี่ยมันจะมีการเขียนค่อนข้างเยอะนะครับ V เนี่ยจะมีเริ่มตั้งแต่ V6 V10 V30 V60 V90 ทุกอย่างเป็นการตรงตัวหมดครับ V6 คือความเร็วในการเขียนขั้นต่ำอยู่ที่ 6 เมกนะครับ V10 ความเร็วในการเขียนขั้นต่ำอยู่ที่ 10 เมกแล้วก็ V30 จะใช้งานกันแพร่หลายมากที่สุดนะครับ ก็จะมีความเร็วในการเขียนอยู่ที่ 30 เมกนะครับ ซึ่งถ้าสมมติเราลองมาดู Memory ราคาถูกนะครับ เราจะเห็นว่า ไม่มีเขียนมาตรฐานตัว V เลย หมายความว่า Memory พวกนี้ถามว่าซื้อมาใช้งานได้ไหมใช้งานได้ แต่คุณจะไม่สามารถเอาไปใส่กับอุปกรณ์ที่เป็นกล้องได้ครับ เช่นโดรนก็มีกล้อง เช่น GoPro ก็เป็นกล้อง หรือว่ากล้อง IP Camera ต่างๆ โดย Memory พวกนี้เอาจริงๆ ส่วนมากมักจะโดนซื้อเอาไปใช้งานกับกล้องวงจรปิด IP Camera กันเยอะมาก แต่ผมบอกเลยนะครับว่าไม่ควรแล้วไม่แนะนำเลยนะครับ เพราะว่าใช้ไปคุณก็จะเจอกับปัญหาต่างๆ เยอะมากมาย อันนี้ผมไม่แนะนำไม่แนะนำเด็ดขาดก็เอาเป็นว่าถ้าสมมติไม่มีมาตรฐานตัว V ในณวันนี้ ผมก็แนะนำว่าไม่ควรซื้อแล้ว ถ้าคุณจะเอามาใช้งานกับพวกกล้องนะครับ ก็ถ้าเรามาลองดูกับ Micro SD card ราคาแพงนะครับ คุณจะเห็นว่าตัวนี้มันจะมีเขียนไว้เลยครับว่า V30 หมายความว่าความเร็วในการเขียนเนี่ยขั้นต่ำจะอยู่ที่ 30 เมกนะครับ ซึ่งตัว Samsung ตัวนี้นะครับ ผมก็มีการลองทดสอบ test speed โดยใช้ตัวโปรแกรม Crystal Disk Mark นะครับ เรามาลองดูคะแนนกัน อันนี้ผมบอกตรงๆว่าอย่างรุ่น EVO ที่ผมลอง test นะครับ กับรุ่น Pro ก็คือ 2 ตัวนี้นี่แหละที่มันมี ราคาแตกต่างกันอ่ะอันนี้ผมขอบอกก่อนละกัน ตัวรุ่น Pro Plus นะครับ ถ้าเป็นความจุ1เทเนี่ยราคามันจะอยู่ประมาณ 3,990 นะครับ ถ้าเป็นรุ่น EVO เนี่ยราคาจะอยู่ประมาณ 3,390 ตัวที่ผม test จะเป็นตัว1 TB ตัว 128 ผมไม่ได้เป็นการ test นะครับ ซึ่งความเร็วในการอ่านของเขาเนี่ยค่อนข้างสูงและ 96 กว่าเลย แต่สิ่งที่แตกต่างกับตัวของราคาถูกเนี่ยก็คือความเร็วในการเขียนครับ ความเร็วในการเขียนของราคาถูกนะครับ มันจะอยู่ที่ประมาณ 5-6 เมกเท่านั้นครับ แต่พอมาเป็นตัว Samsung นะครับ ความเร็วในการเขียนของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 90 เมกทั้งที่มันเป็นแค่ V30 ก็ตามทีนะครับ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปมาตรฐานตัว V เนี่ย V30 หมายความว่าความเร็วในการเขียนขั้นต่ำควรจะต้องได้ไม่ต่ำกว่า 90 นะครับ จริงๆ ตัวนี้เป็น V90 ได้ไหม ก็เป็น V90 ได้นะครับ แต่เขาอ้างอิงกับตัว interface ที่มันเป็นตัว UHS-1 นะครับ UHS-1 เนี่ย มันจะรองรับ interface ในการเชื่อมต่อแค่ V6 ถึง V30 เท่านั้นนะครับ การที่จะไป V90 ได้เนี่ย ส่วนมากมันจะไม่ค่อยมีในส่วนของตัว micro SD card พวกนี้ มักจะเป็นในส่วนของตัว SD card ไซส์ขนาดปกตินะครับ ที่มันเป็น interface ที่เป็น UHS-2 ที่มันเป็นขา pin จำนวน 2 ชั้นนั่นเองนะครับ ก็อันนี้จะเป็นความแตกต่างอย่างมาก ทีนี้ทำไมเราจะต้องไปโฟกัสในความเร็วการ Copy ความเร็วในการเขียนนะครับ แน่นอนครับทุกครั้งที่เรามีการบันทึกมันจะมีการเขียนและลองคิดดูว่าถ้ามันเขียนช้ามากๆแต่กล้องมันเป็นไฟล์ใหญ่มาก มันจะเขียนไม่ทันครับพอมันเขียนไม่ทันกล้องเกิด error กล้องก็จะเป็นการหยุดการเขียนนะครับผมอันนี้มันค่อนข้างสำคัญมากกับ memory ราคาถูกที่ไม่ควรเอามาใช้งานกับกล้องเลย หรือแม้กระทั่งโทรศัพท์มือถือเราก็ตามทีนะครับ บางคนเนี่ยบอกสมัครแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตโปรโอ้โห ดาวน์โหลดแบบ unlimit speed unlimit ผมลอง test speed เนี่ยได้ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 200 กว่าเมก per sec แต่พอเวลาเอามาใช้งานจริงนะครับผมลองกดดาวน์โหลดให้มันดาวน์โหลดเกมลงที่ micro SD card ทำไมมันช้ามันอืดจังเลยโทรศัพท์แม่งกากเน็ตแม่งห่วย แต่เอาจริง ๆ แล้วเนี่ยเกิดจาก micro SD card ทั้งนั้นครับ คือคุณซื้อมาเนี่ย คุณไม่ยอมซื้อตัวที่มันสเปคสูงๆนะครับ อันเนี้ยมันก็เลยเป็นการอ้างอิงเหตุผลอีกหนึ่งอย่างนะครับว่า เดี๋ยวพูดไปก็ทุกคนหาว่าผมอวย iPhone อีกทำไม iPhone เขาถึงไม่ยินยอมให้ใส่ micro SD card เพิ่มคุณลองสังเกตไหมครับ เพราะ iPhone ต้องการทำให้ระบบของโทรศัพท์มือถือเนี่ยมีความ stable มากที่สุด เขาก็เลยไม่ยอมให้ใช้ memory card พวกนี้ คือถ้าสมมุติคุณไปซื้อ memory card พวกนี้ที่เป็นราคาสูง สเปคสูง เอามาใส่โทรศัพท์มือถือคุณก็ใช้งานได้ปกติครับ แต่โทรศัพท์ที่มันเป็นแบบเรียกฝั่ง Android แล้วกันเขาจะค่อนข้างเปิดกว้างมากกว่าให้ใช้งานพวกนี้ได้ แต่พอใส่ใช้งานพวกนี้เนี่ยหลายคนก็ไปโทษว่า Android มันไม่ดี จริง ๆ แล้ว Android ไม่ใช่ว่าไม่ดีครับ แต่คุณซื้อ micro SD card ไม่ดีมาใช้งาน ก็เลยทำให้โทรศัพท์คุณรวนนั่นเอง อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอย่างที่ต้องสังเกตนะครับ ต่อมาครับมาตรฐานที่ 4 โอ้โห เริ่มเยอะแล้ว เมื่อกี้ตัว V อันนี้ก็ไม่มีแล้วไม่ใช่หรอพี่ มันมีมาตรฐานที่ 4 ด้วยเหรอ ถ้าสมมติเราไม่พูดถึงตัวราคาประหยัดนะครับ เรามาลองดู Memory ตัวแพงเนี่ย คุณจะเห็นว่ามันมีคำว่า A2 อยู่ จริง ๆ มาตรฐานตัวนี้เป็นมาตรฐาน A อีกหนึ่งอันครับ มันจะมีมาตรฐาน A1 กับมาตรฐาน A2 นะครับ ตัวนี้จะเป็นในเรื่องของการเขียนความเร็วการเขียน IOPS นะครับ A1 ความเร็วในการอ่านเนี่ยจะอยู่ที่ 1,500 IOPS นะครับ ความเร็วในการเขียนจะอยู่ที่ 500 IOPS คือขั้นต่ำ และถ้าสมมติเป็น A2 นะครับ ความเร็วในการอ่าน IOPS ตัวนี้จะอยู่ที่ 4,000 นะครับ แล้วก็ความเร็วในการเขียนเนี่ยจะอยู่ที่ 2,000 IOPS ดังนั้นถ้าสมมติคุณบอกว่าคุณจะเอามาใช้งาน เพื่อที่ให้รองรับพวก GoPro ที่ถ่าย 4K ได้ เอามาใช้งานกับโดรนที่ถ่าย 4K ได้ หรือแม้กระทั่งเครื่องเล่นเกม handheld ทำไมผมซื้อมาแล้วใช้งานกับ micro SD card micro SD card ชอบเสียชอบพัง อันนี้แหละครับ เป็นสิ่งสำคัญเพราะว่าเวลาที่คุณลง install เกมอะไรต่างๆ เข้าไปอ่ะมันจะมีผลอย่างมากนะครับ ก็ถ้าให้ผมแนะนำนะครับ ยุคนี้หาที่มันเป็น V30 A2 เอาไว้ใช้งานไปเลย แล้วความจุขั้นต่ำถ้าให้ผมแนะนำจริงๆ 128 กิกครับ 32 กิก 64 กิก เลิกซื้อได้แล้วนะครับ เชื่อไหมครับ ผมมี micro SD card เยอะมาก นี่คือ micro SD card ที่ผมมีภายในบ้านนะครับ คือแบบมีค่อนข้างเยอะแต่ส่วนมากเนี่ยความจุ 32 กิกบ้าง 16 กิกบ้าง แล้วพอเอามาใส่ใช้งานอย่างพวกกล้องวงจรปิด IP camera นะครับ 32 กิกเนี่ยบันทึกได้แค่ 2-3 วันเท่านั้นนะครับ แต่ถ้าสมมติคุณใช้แบบ 128 กิกเนี่ยก็จะบันทึกได้ประมาณ 7 วัน เนี่ยความจุที่เยอะขึ้นมันก็เอามาใช้งานได้มากมายมากยิ่งขึ้น หรือว่าพวกกล้องหน้ารถนะครับบันทึกได้ 7 วันก็ต้อง 128 กิกไม่งั้นก็ใช้งานไม่เพียงพอบางทีเพิ่งบันทึกไปวันหนึ่งพรุ่งนี้เช้าจะตื่นมาค่อยดึงไฟล์จากกล้องหน่อยเจอกล้องอัดตอนกลางคืนทับไปจนหมดแล้วก็เรียบร้อยไม่รู้ติดไว้ทำไมนะครับ อันนี้ก็เป็นความแตกต่างนะครับอ่ะทีนี้ ผมพูดไปพาดูเนี่ยมีแต่สเปคตัวเลข มีแต่สเปคแบบโอ้ยนู่นนี่นั้นใช่ไหมพี่ มันไม่แตกต่างกันเลย เดี๋ยวผมจะมาลอง test ในการใช้งานจริง เช่น ลองเปิดเกมเข้าดูนะครับ เพราะไหนๆก็คุณจะเห็นแล้วว่า read ของเขาเนี่ยมันค่อนข้างสูงใช่ไหมครับ วิ่งอยู่ 90 กว่าสำหรับเมมราคาถูก ผมมีการทดสอบมาให้ดูด้วยนะครับว่าพอเวลาใช้งานจริงอ่ะมันจะมีการอ่านและการเขียน เดี๋ยวเรามาลอง test การเล่นเกมบนเครื่องเล่นเกม handheld ดูว่า เมมถูกกับเมมแพงต่างกันไหมเป็นอย่างไรบ้างไปชมกันครับ ก็น่าจะเห็นกันไปแล้วใช่ไหมครับกับผลทดสอบนะครับว่าเมมราคาถูก vs แพงเนี่ยมันมีความแตกต่างกันความจุ 128 กิกเท่ากันก็จริง 32 กิกเท่ากันก็จริงทำไมราคามันถึงต่างกันเกินเท่าตัวเนี่ยแหละครับมันคือเหตุผลถ้าสมมุติคุณขี้เหนียวขี้งกนะครับคุณซื้อมาเนี่ยคุณใช้งานกับอุปกรณ์พวกนี้คุณจะเจอปัญหาเยอะมากครับทั้ง hang ค้างเขียนแล้ว error ใช้งานไม่ได้นะครับหรือแม้แต่กระทั่งเข้าเครื่องเอ็กซเรย์แล้วข้อมูลหายอ้าวไม่เชื่อผมใช่ไหมครับ เพราะเอาจริงๆนะครับพวกนี้บางทีการเข้าพวกเครื่องเอ็กซเรย์อะไรต่างๆมันมีรังสีต่างๆนะถ้าเมมราคาถูกมากๆเนี่ยคุณผ่านด่านพวกเวลาที่คุณเข้าตม.เครื่องบินอะไรพวกนี้ข้อมูลคุณอาจจะสูญหายได้นะครับอย่างตัว Samsung ตัวนี้เขาก็จะมีโลโก้เลยนะครับว่า X-ray proof ทำให้มั่นใจว่าถ้าสมมติเข้าเครื่องเอ็กซเรย์ข้อมูลคุณจะไม่หายแน่นอนนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่หลายคนไม่ทราบนะครับแล้วก็ การเลือกซื้อ memory พวกนี้เอาจริงๆอ้างอิงไปถึงตัวแฟลชไดรฟ์ด้วยแล้วกันแฟลชไดรฟ์จริงๆแล้วเขาก็มีพวกมาตรฐานความเร็วนะครับอย่างหน้ากล่องตัวนี้ที่เป็นตัว Samsung เนี่ยเขาก็จะมีเขียนไว้ว่า Speed up to 300 นะครับใครที่แบบว่าต้องการ Copy เร็วๆเขียนเร็วๆเงี้ยก็ใช้พวกนี้ได้นะครับหรือแม้กระทั่งการถ่ายวิดีโอเพราะว่า Micro SD card หรือว่าพวก USB พวกนี้มันก็มีผลที่เป็น Type C คุณสามารถเอามาใช้งานกับ iPhone รุ่นใหม่ๆเสียบแล้วก็ย้ายข้อมูลลงแฟลชไดรฟ์ก็ได้หรืออย่าง2รุ่นนี้หลายคนก็จะถามอีกพี่ตัว Pro กับตัว Evo ต่างกันยังไงความเร็วครับความเร็ว read speed 180 ตัวนี้ read speed 160 นะครับถ้าสมมุติเครื่องอ่านคุณอ่านได้ถึงเนี่ยมันก็จะอ่านได้180 กับ 160 นะครับแต่ว่าอย่างเครื่องเล่นเกม handheld ตัวนี้มันจะอ่านได้สูงสุดอยู่ที่ประมาณ 90 ทำให้เวลาที่ test ทั้งตัว Evo และตัว Pro ตัวนี้เนี่ยมัน test ออกมาแล้วได้ค่าเท่ากันอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งนะครับซื้อ micro SD card สเปคสูงกว่าตัวเครื่องใช้งานไม่มีปัญหาดีด้วย micro SD card ทำงานไม่หนักแต่ถ้าสมมุติคุณซื้อ micro SD card ต่ำกว่าสเปคที่เครื่องอุปกรณ์ที่เราจะเอาไปใช้งานเนี่ยที่ต่ำกว่านะครับคุณจะเจอปัญหาอย่างมากดังนั้นซื้อให้เกินสเปคที่เราใช้งานเพิ่มตังค์อีกแค่นิดหน่อยแต่คุณใช้งานได้ยาวๆนะครับหรือว่าซื้อขนาดความจุใหญ่ๆไปเลยเพราะว่าสุดท้ายแล้วคุณได้ใช้แน่ๆนะครับ256 กิกเอาใช้งานกับกล้องวงจรปิดภายในบ้านคือไซส์ขนาดที่ดีที่สุดผม test มาแล้วครับ128 กิกเนี่ยบางทีก็อาจจะไม่พอใช้ลองดูนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่รีวิวหน้ารอบหน้าอยากให้ผมทำอะไรถูก vs แพงลองคอมเมนต์กันเข้ามาครับไปแล้วครับผมสวัสดีครับ